สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของโฟมล้างหน้าของพวกเรานะคะ ที่จะออกมาว่าเด็ดขนาดไหน อันนี้คือฟองน้ำที่เอาไว้แต่งหน้านะคะ ฟองน้ำเครื่องสำอางล้างเครื่องเขาเรียกฟองน้ำแต่งหน้าอ่ะนี่นะคะ เราขยำให้ดูนี่ค่ะ เปียกน้ำ นี่ทุกคน นี่ นะคะดำมาเรียมเมี่ยมขนาดนี้เพราะว่าอยู่กับเมคอัพทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเจ้านะคะ ตัวเมคอัพที่ติดอยู่เนี่ยแล้วตัวฟองน้ำเนี่ยเขาเป็นสีอะไรนะคะ เราจะใช้ตัวโฟมของเรานะคะ เป็น SensorFoam นะคะ ถูลงไปบนน้องนะคะ แค่สองฟืดพอ นะคะ แล้วเราก็ขยำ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 อุ้ยตายห่านะคะคุณเห็นไหม ว้าย นะคะ SensorFoam นะคะ ขยำขยำ SensorFoam เนี่ยเป็นตัวล้างนะคะ ที่เอี่ยมสะอาดมากเพราะว่าเราทำสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรที่ต้องบอกว่าเกรด A นะคะ D นะคะ ระดับที่คนอื่นเนี่ยต้องขายนะคะ ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะ สูตรนี้นะคะ ซึ่งเราผลิตมาให้กับครอบครัว TSW ของเราได้ทดลองกันค่ะคุณขา ได้ใช้กันนะ ของดีในราคาที่ คุ้มค่ามาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ย้ำย้ำย้ำคุณเห็นไหม โอ้โหดำปี มาดูกันค่ะว่าจริงๆแล้ว เจ้าตัวฟองน้ำเนี่ยที่เรา ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยเขาสีอะไร นี่ค่ะคุณขานะคะ ออกเป็นสีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เราต้องบีบนะคะ ถ้าเราขยำจนฟองน้องเนี่ยฟอดออกหมดแล้วนะ ก็จะเห็นเลยว่าเขาเนี่ย เอี่ยมสะอาดขึ้นมาแบบเยอะมาก ฟองน้ำแต่งหน้าจะเป็นต้องล้างด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้นะคะ ไม่หมักหมมเนาะนี่เห็นไหมนี่ขนาดล้างคร่าวๆนะ จริงจังจากขนาดไหน รอเลยนะคะ กับ SensorFoam จาก TSW เด็ดแน่นอนค่ะ